ท่านผู้ฟังเคยไปที่กวานพะเยา จังหวัดพะเยาไหมครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่าให้ฟังเรื่องมังกรเขียวขึ้นที่กวานพะเยาให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง คือ เรื่องมีอยู่ว่า วัดอนาลโยที่ตั้งอยู่บนดอยบุษราคัมที่อยู่ติดขอบกวานพะเยานี่ชาวบ้านเขาเรียกว่าดอยม่อนคะแจ๊ะ อยู่ตำบล ต๋อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ได้รับการก่อสร้างริเริ่มโดยพระอาจารย์ไพบูลย์สุมังคโล อาณาบริเวณของวัดอนาลโยเนี่ยครอบคลุมทิวเขาใกล้เคียงด้วยเนื้อที่ทั้งหมด 1,015 ไร่ ความเป็นมาของการสร้างวัดอนาลโยเนี่ย น่าสนใจครับ เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อแรกที่ท่านจัดทำที่พักสงฆ์ที่เขาเรียกดอยพระนอนตรงนั้น ก็มีลูกศิษย์มาเยี่ยมท่าน แล้วก็ ขึ้นไปบนเขา คณะศิษย์กลุ่มหนึ่งมีคนจีนคนหนึ่งเดินทางมาด้วยเขาเรียกสินแส พอหลวงพ่อไพบูลย์พาพวกเขาขึ้นไปยืนบนม่อนพระนอน คนจีนคนนี้ก็มองดูลักษณะภูมิประเทศโดยรอบ แสดงความสนใจดอยเขาซึ่งอยู่ติดกัน ก็เลยขอลงจากเขาที่ยืนอยู่ ขึ้นไปบนภูเขาอีกลูกหนึ่ง แล้วก็กลับมาบอกท่านบอกว่า อาจารย์รู้ว่าเปล่า ลักษณะภูเขาเนี่ยตามตำราจริงเขาเรียก เขามังกร แต่ว่ามังกรตัวเนี่ย ลูกนี้แปลกนะทางมังกรตัวนี้มันจะหังหัวลงไปทางกว้างพะเยา ด้านหลังเขานะมันมีเขาอีกสามชั้นคงจริงเขาเรียกอ่าวเปี้ยสัว ถือเป็นมงคลมาก มังกรตัวเนี้ยปกติจะเล่งน้ำอยู่ในทะเลสาบใหญ่นี่ พอเล่งน้ำเสร็จเรียบร้อยพอใจเขาจะชูคอขึ้นสูงคอยาว ยาวเลย พระอาจารย์ไพบูลย์ก็นึกขำ ก็ถามสินแสบอกว่า อาแปะบอกว่ามังกรชูคอยาวอ่ะยาวถึงขนาดไหนอ่ะ โน่งโน่งคอยาวเข้าไปถึงกรุงเทพอ่ะ โอ้โห ยาวไปทำไมถึงขนาดนั้นอ่ะ ไปคาบเงินมาเป็นฟ่องฟ่องโยงมาบนเขาเนี่ยอาจารย์ ท่านก็อดหัวเราะไม่ได้ ท่านก็บอกว่าอ้าวก็ดีอะสิโยมสินแสโยนเงินมาเป็นฟ่อนฟ่อนจะได้ช่วยกันสร้างภูเขาเนี่ย ให้เป็นวัดเป็นสถานที่ปฏิบัติของครูบาอาจารย์ พูดแล้วก็แล้วกันไปท่านก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรอีก คนจีนคนนั้นก็กลับไปส่วนท่านก็ยังคงอยู่ตามปกติ แต่ว่า ประหลาดกลับมีปรากฏการณ์เรื่องพญามังกรจนได้ เพราะว่าวันนั้นนะคนจีนคนนั้นนะเขาบอกด้วยว่าพญามังกรเขาลูกเนี้ยเป็นพญามังกรเขียวตำราจีนเขาเรียกแชเล้ง มีฤทธิ์แล้วก็ดุมากนะ หลังจากนั้นไม่นาน ท่านก็ได้รับเงินถวายทุน ในการบริจาค จากคนที่ เขาจะช่วยสร้างวัด นะ สร้างอุโบสถ มีผู้สละทุนทรัพย์ เยอะ เวลานั้นท่านก็ตกลงใจ กำหนดสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่สำคัญว่าตรงไหนจะสร้างกุฏิตรงไหนจะสร้างอุโบสถ แล้วก็สร้างเจดีย์5องค์ เตรียมการ สร้างพระพุทธรูปใหญ่พระนาคปรก แล้วก็มีอีกหลายอย่างทั้งหมด7จุดด้วยกันนะ ท่านก็กำหนดสถานที่ทั้ง7ไว้แล้วก็ปักเขตล้อมบริเวณไว้ กำหนดวางศิลาฤกษ์พร้อมกันวันที่14พฤษภาคมปี 2525 โดยอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวร ซึ่งเป็นสมณศักดิ์ขณะนั้นของสมเด็จพระสังฆราช นิมนต์ให้ท่านมาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ นะ ก่อนหน้าจะดำเนินการก่อสร้างท่านก็เร่งปรับปรุงสถานที่ต่างๆทำถนนเข้าสู่สำนัก ชาวบ้านแถวนั้นพอรู้ว่าพระอาจารย์ไพบูลย์ต้องการจะตัดถนนก็ให้ความร่วมมือบริจาคที่นาของตัวเพื่อให้มีถนนเข้าวัด เป็นการสะดวกแก่การสัญจรไปมาแล้วก็สะดวกแก่พระที่ท่านจะบิณฑบาต หมดปัญหาเรื่องถนนเข้าวัดก็เตรียมสถานที่สำหรับการทำพิธีวางศิลาฤกษ์ท่านก็ทำเป็นประรำพิธีชั่วคราวขึ้นใช้ไม้ไผ่วัสดุเท่าที่จะหาได้ สร้างทำโรงครัว แล้วก็สถานที่เลี้ยงพระ สถานที่พระจะต้องมาสวด เวลานั้น ระยะนั้นยังไม่มีถนนให้รถขึ้นไปบริเวณยอดเขา ต้องเดินเท้าขึ้นไป การขนวัสดุก่อสร้างอิฐหินปูนทรายก็ต้องใช้คนแบกทั้งนั้นเนี่ย นะ ศาลาที่พักของคณะศรัทธาญาติโยมและที่พักครูบาอาจารย์ที่นิมนต์มาคราวนั้น ก็ทำในลักษณะชั่วคราวคือใช้ไม้ไผ่ไม้เสาเข็มมุงหญ้าแฝกเป็นศาลาโรงยาว ให้พอพักอาศัยกันใน การวางศิลาฤกษ์เท่านั้นแหละ เสร็จแล้ว วันนั้น วันวางศิลาฤกษ์ คืนก่อนวันวางศิลาฤกษ์1วันคือวันที่13พฤษภาคม 2525 ศรัทธาญาติโยมที่รู้ข่าวทั้งใกล้ทั้งไกลก็ดีใจมาร่วมงานกันแน่นขนาดมากันหมื่นหมื่นหมื่นเลย ตั้งแต่เชิงเขาถึงยอดเขามองเห็นแต่ผู้คน แออัดยัดเยียดเบียดกันทั้งภูเขาล้นหลามไปถึง ดอยพระนอน นะ บ่ายวันที่13พฤษภาคมปรากฏว่า สินแสจีนซึ่งเคยทำนายทายทักบอกเล่าเรื่องลักษณะภูเขาเป็นพญามังกรหรือว่าแชเล้งมาในงานนี้ด้วย เขาก็ไปยืนอยู่ที่ดอยพระนอน ซึ่งเป็นอีกดอยหนึ่งของบริเวณพิธี พอเห็น พระอาจารย์ไพบูลย์ไปทักทายญาติโยมที่มาพักอยู่ตามบริเวณต่างๆเขาก็มองท่านนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เสร็จแล้วเขาก็บอกกับท่านบอกว่าวังเนี่ยนะหลวงพ่อนะ ถ้าหากว่าหรือตกลงกับพญามังกรไม่ได้หรือพูดกันไม่รู้เรื่องยังไงต้องเกิดอันตรายแน่นอนและทั้งพังแน่ อาจารย์ไพบูลย์ก็ชักงง ตั้งตัวไม่ติดว่าเอ๊ะทำไมสินแสถึงได้พูดอย่างนี้ขึ้นมา เขาก็เลยเท้าความหลังให้ฟัง หลวงพ่อจำได้หรือเปล่า ที่เคยบอกกับหลวงพ่อว่าตามตำราของคงจริงและเขาลูกเนี่ยนะนู่นนะ มีลักษณะ ที่เขาเรียกว่าเขามังกรเขียวเขาเรียกว่าแชเล้งดุด้วยนะทั้งนาลุด้วยนะเก่งด้วย อาจารย์ไพบูลย์ก็บอกยังจำได้อยู่โยม ถ้าทั้งไม่เหยียบบงหลังพังหลังมังกรนะทั้งต้องพังแน่นอนนะงางเนี่ย เพื่อนๆของสินแสที่มาด้วยก็ตกใจที่เห็นเขาพูดท่าทางไม่เกรงใจหลวงพ่อ เป็นวันมงคลแบบนี้กลับพูดอะไรก็ไม่รู้เป็นการทำให้เสียฤกษ์ เพื่อนๆก็ไกลเกลี่ย บอกว่าโอ้ยพังอะไรกันนะสินแส คืนนี้เดี๋ยวเราข้ามไปเขาลูกนอนกันดีกว่าคืนนี้เราไปร่วมกันฟังครูบาอาจารย์ท่านมาสวดมนต์กัน นะ คนจีนคนนั้นก็ไม่ยอมยิ้ม ไม่เอาอ้วไม่ไปยังไงคืนนี้ไม่ข้ามไปแน่นอน เพราะว่าต้องเกิดเรื่องอันตรายอย่างแน่นอนตรงนั่งละไอ้ตรงที่ทำพิธี อันตรายอะไรอันตรายจากพญามังกรเขียวอะสิหรือไปให้ตายอะสิ ถ้าทางอาจารย์ตกลงกับพญามังกรไม่ไล่นะถ้าเขาตกลงไล่แล้วเขายิงยอมนะ ให้เขายอมทั้งกองเวลาที่พระจะสวดมนต์สัก20 นาทีหรือไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะทุกอย่างจะสงบเขาเลิกแล้วกันไป แต่ถ้าตกลงกันไม่ไล่นะ จากเวลานี้ไปแล้วเหตุการณ์ยังไม่สงบนี่ทั้งพังหมดนะ พังยังไงอ่ะโอ้ยผมไม่อยากจะพูดอ่ะเขาทำหน้าขนลุกขนพอง จนเพื่อนทุกคนก็ชักจะหน้าเสียไปตามๆกันคนหนึ่งก็ได้สติก็เสหัวเราะกลบเกลื่อนเอ้ยเรามาร่วมทำบุญ จะไปกลัวอะไร ก็นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าสิพุทโธพุทโธก็แล้วกัน สินแสแกสั่นหน้าท่าเดียวไม่ไหวอ่ะพุทโธของผมก็ยังไม่ไหวกำลังใจผมยังไม่เพียงพอ ยังไงผมก็ไม่ยอมเข้าไปที่ทำพิธีอ่ะเดี๋ยวพลอยฟ้าพลอยฝนดงปลายแถวไปด้วย ตามตำราแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้แน่ หลบไม่พ้นหรอก เว้นแต่ทั้งจะตกลงกับเขา เหยียบหลังเขาให้ไล่เท่านั่งเอง ทางแก้มีทางเดียวนะหลวงพ่อ สินแสจีนพูดในเชิงทำนายเหตุการณ์นี้ในตอนบ่าย อาจารย์ไพบูลย์ท่านก็เฉยๆตอนนั้นอากาศปลอดโปร่งสบายดีลมพัดมาอ่อนอ่อนท้องฟ้าเป็นสีน้ำเงิน มองดูกวานพะเยาแล้วสวยงามมาก หมู่เมฆสีขาวลอยฟ่อง แต่พอใกล้เวลาเย็นเข้าไปมองไปที่ท้องฟ้าทุกคนก็อดประหลาดใจไม่ได้ เมฆสีขาวและท้องฟ้าแสนสวยนั้นหายไปหมด ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีแดงอย่างกับเพลิง ในใจอาจารย์ไพบูลย์เวลานั้น วูบหนึ่งก็เกิดกังวลขึ้นมา หรือจะมีอะไรอย่างที่สินแสจีนคนนั้นพูด ฟ้าเปลี่ยนไปเร็วเหลือเกิน แล้วแดงจ้าแบบบอกไม่ถูกเลยตั้งแต่มาอยู่ที่ดอยนี่ยังไม่เคยเห็นท้องฟ้าแดงเท่าวันนี้เลย อากาศเริ่มมัวสลัวลง พอเข้าสู่พลบค่ำเวลาประมาณ6 โมงกว่ายังไม่ทันถึงเวลาทุ่มหนึ่ง ก็เกิดพายุพัดโหมลมแรงขึ้นแรงขึ้น เสร็จแล้วก็มีฝนตกลงมาอย่างหนักทั้งที่ไม่มีวี่แววเมฆฝนหรือว่าพายุฝนมาก่อนเลย ทั้งพายุทั้งฝนทั้งลมหวีดหวิวไปทั้งภูเขา ผู้คนก็เริ่มวิ่งหาที่หลบที่กำบังพยายามไปอหลบฝนกันที่ศาลาโรงพิธี แต่ลมฝนมันแรงจนไม่สามารถจะใช้เป็นที่กำบังหลบเปียกได้ร่มไม้ก็แทบจะไม่มี เพราะว่าไม่ว่าจะหลบที่ตรงไหนเม็ดฝนก็ปลิวเข้าไปทำความเปียกความหนาวเย็นได้ทุกที่เพราะว่าลมมันแรงมาก ยิ่งกว่านั้นต่อมากลับเพิ่มมีลูกเห็บตกขาวเต็มเขาไปหมดยังกับใครเอาข้าวตอกมาโปรย ไม่แต่เปียกเพราะฝนหนาวเพราะลม ยังเจ็บเพราะลูกเห็บยักษ์เหล่านี้ด้วย ยิ่งมืดค่ำลงเพียงไรพายุฝนก็ยิ่งแรงมากขึ้นแค่นั้น เสียงคณะญาติโยมที่มาร่วมงานฟังครูบาอาจารย์ท่านมาเจริญพระพุทธมนต์ต่างร้องไห้กันระงมกันไปทั้งเขา ไฟฟ้าดับหมดบริเวณงานนี้มืดสนิท ทุกคนร้องไห้ด้วยความตกใจบนคิดถึงลูกคิดถึงหลานเห็นท่าจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้บนภูเขาลูกนี้เสียแล้ว ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งพายุลูกเห็บฟ้าแลบฟ้าร้อง น่ากลัวที่สุดในชีวิตของอาจารย์ไพบูลย์ ปรำพิธีศาลาที่ท่านสร้างไว้สำหรับรับรองแขกเหรื่อญาติโยมเอาไว้รองรับครูบาอาจารย์พังระเนระนาดหมด ลมไม่ทราบมาจากไหนพัดอย่างเกรี้ยวกราดหอบเอาศาลาแต่ละหลัง รวมทั้งหลังคาและเสาทุกต้นถอนรากถอนโคนลงไปทิ้งในลำห้วยข้างๆเขาจนหมด ผู้คนที่มาพร้อมทั้งครูบาอาจารย์ที่มาแล้วเนี่ยเปียกปอนกันไปทั่วหมด พระอาจารย์ไพบูลย์ มองเหตุการณ์ทั้งหมดด้วยความกังวลใจท่านได้ยินเสียงร้องไห้เสียงร่ำไห้รำพันเหล่านั้นอย่างชัดแจ้ง ทุกคนมาในสถานที่นี้มาเพื่อการกุศล อนุโมทนาการบุญการกุศลแต่ก็จะกลับมาได้รับอันตราย ซึ่งพายุฝนขณะนั้นไม่ได้แสดงท่าทีเลยว่าจะสงบลงในไม่ช้า ตรงกันข้ามกลับทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นหรือว่าจะต้องมีคนได้รับอันตรายถึงตาย เคราะห์ดีที่เจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวรท่านมายังไม่ถึง อันตรายจากพายุจากฝนจากลูกเห็บเหล่านี้ ก็เลยไม่อาจจะแผ่วผ่านท่านได้ แต่ถ้าท่านมาแล้วเนี่ยไม่มีสถานที่ไหนเหลืออยู่เลยสำหรับเพื่อการทำพิธีนี้แล้วเราจะทำยังไง เราจะเอาสถานที่แห่งไหน ในใจของพระอาจารย์ไพบูลย์เต็มไปด้วยความกังวลรู้สึกละล้าละลังไม่สบายใจยิ่งคิดยิ่งนึกไปก็ยิ่งกังวลไม่สบายใจเป็นอย่างยิ่ง ท่านก็ปรารภขึ้นกับใจของตัวเองว่า ชีวิตของข้าพเจ้าตั้งแต่เกิดมานี้ ก็มีแต่ความปรารถนาดีมีแต่ความเมตตาต่อคนโดยทั่วไป ข้าพเจ้าได้มีโอกาสสร้างวัดขึ้นตั้งแต่วัดล่างมาจนกระทั่งถึงวัดบนซึ่งกำลังจะเริ่มดำเนินให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนาต่อไปนี้ ข้าพเจ้าไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองมีความเก่งความสามารถมีความดีอะไร ไม่เคยมีความสำคัญผิดในใจของตัวเองแม้เท่าเมล็ดทราย ไม่เคยมีส่วนหนึ่งของจิตใจเลยมีแต่ความตั้งใจมีแต่ความปรารถนาดี ไม่ได้คิดปรารถนาจะสร้างแต่ว่าเหตุการณ์นำพาจะให้ต้องสร้างสถานที่แห่งนี้ เพื่อไว้เป็นที่บำเพ็ญประพฤติปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาเท่านั้น ให้คนที่เขามีความทุกข์เมื่อได้มาเห็นสถานที่แห่งนี้ก็ได้คลายความทุกข์ไปบ้าง ให้คนที่เขาไม่รู้จักเลื่อมใสศรัทธา เมื่อได้มาเห็นสถานที่นี้ก็ได้รู้จักเลื่อมใสศรัทธาในพระศาสนา หรืออาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตภพ อดีตชาติเก่าก่อน ข้าพเจ้าเคยทำลายพิธีคนอื่นเข้ามามากต่อมาก ครั้งนี้ ถึงจะต้องได้รับผลกรรมอันนี้ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเพื่อทำลายล้างผลาญการทำพิธีของเราในวาระนี้ แต่อย่างไรก็ดีเวลานี้เรามีความตั้งใจอย่างยิ่งว่าจะสร้างเพื่อบูชาพระพุทธศาสนา ข้าพเจ้ายอมถึงจะตายก็ยอมหากว่าได้ทำกรรมมาคนอื่นในลักษณะเช่นนี้มาก่อนแล้วก็ขอชดใช้กรรมอันนั้นด้วยการยอมตาย ประเดี๋ยวทุกคนก็จะมาเจ้าประคุณสมเด็จซึ่งท่านเมตตามาเป็นองค์ประธานท่านก็จะมาถึง คณะเจ้าภาพก็จะมาถึง พระอาจารย์ไพบูลย์ท่านเล่าว่าความรู้สึกเวลานั้นสับสนไปหมดฝนก็ยังกระหน่ำแรงอยู่พายุก็ยังแรง ท่านนั่งไม่เป็นนั่งยืนไม่เป็นยืนผลุดลุกผลุดนั่งทำอะไรไม่ถูก สุดท้ายท่านก็ออกมายืนกลางแจ้งท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างไม่หยุดยั้ง แหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าซึ่งยังดำมืดอยู่ แต่เมื่อแสงฟ้าแลบแปลบปราบเป็นประกายจ้ามันก็สว่างโพลงเป็นระยะระยะ ตอนนั้นจีวรท่านเปียกไปหมดน้ำฝนไหลลงมาเต็มตัว แต่ท่านก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเปียกความหนาวแต่ประการใด ใจก็ตั้งนึกไปว่าเรามีความตั้งใจดีตลอดเวลา จะไม่มีสิ่งที่ดีมาสนองความตั้งใจดีให้เราได้รับความอบอุ่นเลยเชียวหรือ ไม่มีเลยจริงๆหรือ แล้วใจท่านก็คิดว่า เวลาเนี้ยศาลาที่จะเหลือไว้สำหรับให้พระทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์คงไม่เหลือแล้ว ลมมันแรงเหลือเกินลมพัดขวาดลงไปจากเขา เห็นเหลืออยู่หลังเดียวนะแต่ว่าขณะนี้ก็คงไม่เหลืออีกแล้ว ตอนนั้นท่านมองไม่เห็น เพราะเป็นเวลามืดด้วย แล้วฝนก็หนัก ท่านก็บอกว่าตั้งใจอย่างแน่วแน่ถ้าไม่มีอะไรเหลือแล้วก็พร้อมถึงตายก็ยอม ไม่ได้ตายด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจแต่จะตายด้วยสัจจะบารมีคิดว่าจะยืนตายบนเขาเนี่ย ตายให้สมกับที่เราตั้งใจดีปรารถนาจะสร้างเป็นสถานที่เพื่อเป็นพุทธบูชา หากโอกาสชาติหน้ายังมี เรายังมีโอกาสที่จะต้องมาเกิดเป็นมนุษย์อีกก็ขอให้เรามีความตั้งใจในสิ่งที่เราจะสร้างเพื่อประโยชน์สุข เพื่อเป็น พุทธ บูชาแบบในครั้งนี้อีกเราจะไม่ท้อถอยล้มเลิกความตั้งใจ เมื่อเราตั้งใจแล้วเราจะเกิดมา เพื่อจะสร้างใหม่อีกถ้าครั้งนี้ไม่สำเร็จก็จะเกิดมาสร้างใหม่อีกวันนี้ไม่สำเร็จจะเกิดมาวันหน้าเพื่อสร้างใหม่อีก ปีนี้ไม่สำเร็จ ปีหน้าก็จะเกิดมาเพื่อสร้างใหม่อีกให้ได้ ไม่ทราบว่าเวลาขณะนั้นล่วงไปช้านานแค่ไหน หลังจากที่ดวงจิตตั้งสัตยาธิฐานมุ่งมั่นยอมมอบกายถวายชีวิตวางเดิมพันความเป็นความตายแล้ว จิตของท่านมีแต่ความสงบเย็นรู้สึกคล้ายกับอยู่ในภวังค์ แต่ก็มีสติระลึกรู้เป็นจิตที่เยือกเย็นเมตตาสงสารสัมสัตว์ทั้งหลายในโลกไม่ได้โกรธไม่ได้น้อยเนื้อต่ำใจที่ใครมาขัดขวาง ก็คิดแต่ว่าขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด จงอย่ามีเวรแก่กันและกันอย่าได้เบียดเบียนกัน ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ปราศจากทุกกายทุกใจ จงมีสุขรักษาตนทุกเมื่อ จิตที่ฝึกในการบำเพ็ญเมตตาบารมีมานานแสนนานอย่างเต็มที่แล้วกำหนดเพียงวินาทีเดียวก็ครอบคลุมได้หมดทุกประการ พระอาจารย์ไพบูลย์ท่านเล่าว่า ในท่ามกลางภวังค์ก็แว่วเสียงหนึ่งดังขึ้นทีแรกก็แผ่วๆเหมือนดังอยู่ในอนุสติ เสร็จแล้วก็ดังกังวานลั่นไปหมด ท่านเงยหน้าขึ้น ก็มองไปทางทิศนั้นเสียงนั้นดังกังวานทั้งขุนเขา เสียงนั้นก็บอกว่า ผมยอมแล้ว ผมอนุญาตท่าน ปรากฏภาพพญามังกรแชเล้งสีเขียวลอยผงาดอยู่กลางท้องฟ้าท่ามกลาง กวานพะเยา ในตาคู่นั้นที่เคยส่งแสงประกายกล้าสู้กับท่านในนิมิตครั้งแรกโน้นกลับอ่อนแสงลง แววตาแสดงความเป็นมิตร ท่านบอกว่าเห็นชัดกระทั่งเกล็ดสีเขียวที่เลื่อมพรายทุกขณะที่ขยับตัว เกล็ดสีเขียวก็เลื่อมพรายระยิบระยับนะ ได้ยินชัดเพราะเสียงนั้นก้องกังวานเหมือนกับจะได้ยินไปทั้งจักรวาล ก็บอกว่ากระผมอนุญาตแล้ว แต่นี้ไปขออาราธนานิมนต์ท่านเป็นประธานอยู่ตรงสถานที่แห่งนี้ เรื่องความสำเร็จนั้นขอรับเป็นหน้าที่ของกระผมเอง เสียงนั้นกังวานก้องไปก้องมาไม่รู้จบ พระอาจารย์ไพบูลย์ยกมือขึ้นมาจับตรงหัวใจว่าท่านยังมีความรู้สึกดีอยู่หรือบ้าไปแล้ว หรือว่าฝันไป ยังไงก็ตามภาพพญามังกรเขียวก็ยังปรากฏอยู่ที่เก่าหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นนะ สายตาพญามังกรไม่มีความหวาดระแวงเหลืออยู่อีกมีแต่ความเป็นมิตรสนิทหัวใจ ผ่านไประยะหนึ่งภาพนั้นก็วูบหายไปจากท้องฟ้า แล้วทุกอย่างก็สงบลงฝนหยุดลมหยุดมีแต่ความเย็นฉ่ำไปทั้งขุนเขา ท่านถามเวลาจากญาติโยม ญาติโยมเขาบอกว่าอีก20 นาทีจะถึงเวลาเจริญพระพุทธมนต์ ตรงกับเวลาที่สินแสจีนกล่าวไว้พอดี ว่า ท่านต้องทำให้เขายอมให้ได้ ก่อนที่พระจะเริ่ม เจริญพระพุทธมนต์ เวลานั้นทุกอย่างสงัด ด้วยความสงบเงียบ ถ้ามองไม่เห็นต้นไม้ที่ถูกพายุถอนราก ไม่เห็นกิ่งไม้ที่หักระเกะระกะอยู่ทั่วบริเวณไม่เห็นเสาโรงศาลาที่ปลิวหายไปตกที่ลำห้วยข้างล่าง ไม่เห็นหลังคาแฝกที่เปิดเปิง ไม่เห็นทุกอย่างที่พังระเนระนาด ก็ต้องคิดว่าเรื่องพายุเรื่องลูกเห็บเรื่องฝนเมื่อสักครู่นี้เป็นเพียงความฝันเท่านั้น แต่ว่ามันเป็นความจริงเพราะทุกอย่างยังระเกะระกะ ฟ้าสงบฝนสงบ ทุกคนก็รีบจัดการเก็บกวาดสิ่งปรักหักพังอย่างรวดเร็ว จนจะได้เวลาที่เจ้าคุณสมเด็จพระญาณสังวร ท่านจะขึ้นมาบนเขาแล้ว สมเด็จท่านต้องปีนป่ายเขาขึ้นไปอย่างเปียกปอนเพราะว่าฝนตกหนักมาก่อนหนทางที่ทำขั้นบันไดถากถางรอไว้ถูกน้ำเซาะพังหมด ทำให้ทางลื่นมาก ปรากฏว่าท่ามกลางซากโรงศาลาทั้งหลายที่หักพังไปหมดนะเหลือศาลาอยู่หลังเดียวคือศาลาที่พระเจริญพระพุทธมนต์ตั้งอยู่หลังเดียวโดดเดี่ยวจริงๆการเจริญพระพุทธมนต์ก็สามารถเริ่มได้ตามเวลาในหมายกำหนดการ คณะศรัทธาญาติโยมที่หนีฝนหนีลมลงไปข้างล่างก็กลับขึ้นมาฟังพระสวดมนต์ฟังเทศน์ต่อไปอย่างเนืองแน่น ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดี คงเหลือไว้แต่ความเย็นชุ่มฉ่ำใจปกคลุมไปทั้งขุนเขา วันรุ่งขึ้นก็ได้มีการตักบาตรเลี้ยงพระและวางศิลาฤกษ์ตามกำหนด มีการวางศิลาฤกษ์พร้อมกันสำหรับศาสนวัตถุที่จะก่อสร้างถึง7อย่างด้วยกันในวันเดียว คือเจดีย์5องค์พระอุโบสถพระพุทธรูปใหญ่ที่จะเป็นพระประธานของวัด พระพุทธรูปนาคปรกพระพุทธรูปปางลีลาศาลาหอฉันศาลาหอสวดมนต์ มีคณะศรัทธาญาติโยมมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก แม้สถานที่จัดเตรียมไว้จะเสียหายไปก่อนวันงานเพียงคืนเดียว แต่ก็พยายามแก้ไขกันไปตามมีตามเกิดส่วนใหญ่ก็ต้องอาศัยร่มไม้บนเขานั่นแทนเต็นท์ ซึ่งท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณสังวร องค์ประธานในพิธีท่านต้องอาศัยร่มเงาต้นไม้ช่วยผ่อนคลายความร้อนก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปเหมือนกัน ขันติธรรมและเมตตาธรรมของท่านทำให้ท่านพระอาจารย์ไพบูลย์และศิษย์ทุกคนรู้สึกซาบซึ้งและเต็มตื้นด้วยความระลึก ถึงพระคุณของ สมเด็จพระญาณสังวร อย่างหาที่สุดไม่ได้ ตั้งแต่วันอันเป็นปฐมฤกษ์ผ่านไปการก่อสร้างก็ตั้งต้นไปด้วยดี เกือบจะพร้อมกันทั้ง7แห่งที่วางศิลาฤกษ์ไว้ นับจากวันนั้นเป็นต้นมาคณะศรัทธาโดยทั่วไปทั้งใกล้และไกลพร้อมทั้งคณะศิษยานุศิษย์บรรดาผู้ที่มีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ศรัทธาต่อสถานที่ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องสนับสนุนให้สิ่งก่อสร้างอื่นๆมากหลายได้ปรากฏขึ้นที่ดอยบุษ